ฝันคืนเดียวพลิกชีวิตภรรยาเตรียมชุดรำถวาย เปิดบ้าน เปิ้ล นาคร คิดถึงอดีตเพื่อนรักทุ่มเงิน สิบ ล้านสร้างกิจการใหม่ แชมป์โลกแล้วขอบคุณที่ทำให้ฝันของพ่อเป็นจริง จากการที่ทุ่มเทรักตั้งใจซ้อมหนักมากมากที่สุดเสียน้ำตานับครั้งไม่ถ้วน เพื่อแลกมากับประสบการณ์มากมายวันนี้จึงเป็นวันที่วิเศษที่สุดตั้งแต่พ่อเกิดมา วันที่พ่อแม่ทุกคนดีใจ จูนตอนเจอหน้างานเครียดมาก เห็นว่ามีจะไปแก้บนด้วยเปิ้ลเราก็ลุ้นกันมากตั้งแต่โมโตแรก พอโมโตที่สองเราบอกว่าถ้าได้ที่หนึ่งพ่อกับแม่จะไปรำแก้บนที่พระพรหม แล้วก็จูนก็ต้องพร้อมแหละเรา เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง เพราะว่าแม่ก็สวดมนต์ตลอดเวลา ไหว้อะไรกราบอะไรเอาหมดเข้าที่หนึ่งจริงๆ ผมก็หันมองหน้าแม่และได้วันดีเปิดร้านใหม่ Sail to the Moon by นาคร at Asiatique ที่เอเชียทีคงานนี้เปิ้ลนาครและจูนกัสมาศิลาชัย ก็ได้เปิดใจถึงการลงทุนทำร้านใหม่ใช้งบสูงถึงหลักสิบล้านบาท เลยทีเดียว ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าธุรกิจอาหารสมัยสิบกว่าปีก่อน เราก็ทำเล่นๆ เราชอบทำอาหารมีร้านของเราก็ดีนะ แต่พอเวลาผ่านไปมีเหตุนั้นเหตุนี้นี่แหละที่มันมาผลักดันให้เราอยากทำเป็นอาชีพจริงๆ แล้วมันกลายเป็นอีกกิจการหลักของครอบครัว พอเรามาทำแล้ว รู้สึกว่ามันสามารถโตได้ เราก็เลยวางแผนไว้เลยว่าในอนาคตกิจการร้านอาหารของเราจะต้องเป็นยังไง ก่อนจะเผยถึงเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ว่า เราวางไว้ สอง ปีเนี่ยต้องได้ หกร้อยถึงแปดร้อย ล้าน คือเราก็ตั้งเป้าไว้นะ ค่อยๆเปิดไปเรื่อยๆจนถึง สิบ ร้านอาหารภายใน สอง ปีนี้ นี่คือเป้าของกิจการเรานะ คือถ้าเรามีเป้า เราจะได้รู้ตัวเองว่าเราจะต้องทำอะไร ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ